ฉุนเป็นอะไร ฮะ ฉุนจะกินขนม เหรอ ฉุนจะกินขนมแม่ไม่ให้กิน ฉุน ฉุน ฉุนโกรธเหรอ ฉุน ฉุนโกรธ โกรธหรือเปล่า ฉุนโกรธหรือเปล่า ฉุน โกรธไหม โกรธเหรอ กินไม่ได้ ขนมคนน่ะ กินไม่ได้ ฉุน ฉุน อยู่ในรถมีขนมแมวเลียกินไหมลูก กินไหมแม่ลืมวันนั้นแม่ซื้อมาแม่ลืม ตายแล้วแมวโกรธ กินขนมคนไม่ได้